สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูปุ๋ยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูปุ๋ยก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกันอีกแล้วนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราแปลงร่างตัวเลขหนึ่งกับสองไปแล้ว วันนี้คุณครูปุ๋ยก็จะมาสอนแปลงร่างอีก แต่ว่าเป็นเลขสามกับเลขสี่นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูปุ๋ยหรือยังคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นการแปลงร่างจากเลขสามและก็เลขสี่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปแปลงร่างตัวเลขกันเลยค่ะ อันนี้คุณครูปุ๋ยก็จะเขียนเลขสามไว้ก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วก็จะมาเขียนเลขสามตัวใหญ่อีกตัวนะคะ เพื่อเราจะมาแปลงร่างให้เด็กๆได้เห็นชัดๆกันนะคะ ครูปุ๋ยก็ลากเส้นลงมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ และเสร็จแล้วครูปุ๋ยก็จะเติมหางลงไป อ่า เด็กๆพอจะรู้หรือยังเอ่ยว่ามันเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ อ่า แล้วคุณครูปุ๋ยก็จะเติมปากเข้าไปเป็นปากแหลมๆนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ อ่า คุณครูปุ๋ยคิดว่าเด็กๆพอจะรู้แล้วค่ะว่ามันเป็นตัวอะไร แล้วครูปุ๋ยก็เติมตา แล้วก็เติมปีกเข้าไปอีก อ่า เป็นรูปนกนะคะ เด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเลขสี่กันนะคะ เด็กๆ อ่า เรามาแปลงร่างเลขสี่กันนะคะ เด็กๆ มาดูกันเลยนะคะ คุณครูปุ๋ยก็จะเขียนเป็นเลขสี่ก่อนนะคะเด็ก และเสร็จแล้วครูปุ๋ยก็จะต่อยอดจากบนหัวของเลขสี่ลงมา อ่า อันนี้ก็คล้ายร่มเลยนะคะ อ่า แต่ว่าเราจะไม่ได้วาดร่มนะ เราจะวาดเป็นต้นไม้ อ่า ต่อลงมาเด็กๆทำตามครูปุ๋ยเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ นี่เราก็จะได้เป็นต้นไม้แล้วนะคะ คุณครูปุ๋ยก็จะตกแต่งด้วยดาว ลูกกลมๆ แล้วก็ดาว อ่า ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจวาด เดี๋ยวเราวาดรูปทั้งเลขสามกับเลขสี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไประบายสีเลขสามกับเลขสี่ที่เราแปลงร่างกันแล้วนะคะ เอาไปกันเลยค่ะเด็กๆ
คือเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดินเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังแม่นดีใจปิแสนสะอ่อนมื้อนี้สิคอนกะตาลงทง ว่าสิไปหาก้นปูอยู่ฟ้าคูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินนำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี คือเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดินเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังแม่นดีใจปิแสนสะอ่อนมื้อนี้สิคอนกะตาลงทง ว่าสิไปหาก้นปูอยู่ฟ้าคูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินนำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมา
ครูปุ๋ยก็จะระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำงานเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเอามาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณครูปุ๋ยไปแล้วค่ะ
เอาอี
บ๊ายบาย
ปีแน่อาย